ยอก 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 สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับในช่อง SARUNพันกว่าเรื่อง Channel เอา หากินเมนู นี่ ผัดมาม่า โอ้ย อื้อหือ ร้อนๆ ก็จัดเลย ช่วงนี้จะเป็นแบบง่ายๆ นะครับ เอา มาม่า ผัดมาม่า นรกแตก ยอก อื้อหือ กินง่ายๆ ครับ ยอก อื้อหือ มาครับเพื่อนๆ อื้อหือ ร้อนๆ ใส่ผักคะน้า ใส่เนื้อไก่ เอา ยอก อื้อหือ แบบบ่ต้องเป่า ยอก อื้อหือ ยอก อื้อหือ มีทั้งไก่ มีทั้งหมู เครื่องมันครับ ใส่ไข่ด้วย คำใหญ่ๆ ฮ้อนๆ อื้อหือ กินง่ายๆ ทำง่ายๆ ครับ หยอก คำโตๆ หยอก หยอก อื้อหือ หยอก อื้อหือ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมจะมาทานอะไรให้ชม จะมากินอะไรให้ดูนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับชมผลงานทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย